สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสวรรค์ของเหล่าคนเถื่อน Banshee ความเดิมตอนที่แล้วคือการจบปัญหาครอบครัวที่กินเวลายาวนานกว่า 15 ปี และบิดอยากได้ลูกสาวคืน เขาก็เลยส่งลูคัสไปขโมยอัญมณีพร้อมกับแจ้งเบาะแสให้ตำรวจ แต่ผลลัพธ์ออกมาตรงกันข้าม แคลรี่เกลียดพ่อมาก ยิ่งมาก่อความวุ่นวายจนครอบครัวแตกแยกก็ไม่ต้องกันแล้ว จ็อบหาที่ซ่อนและบิดเจอกลุ่มของลูคัสก็เลยตามมาจบเรื่อง แต่ส่วนที่ยังค้างคาใจคือสงครามระหว่างไคพอกเตอร์และการตายของอเล็กซ์ลองชาโด เนื้อหาในซีซั่นนี้จะเดือดได้แค่ไหนเจอกันครับ เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 250,000 Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดซีซั่นที่ชายคนหนึ่งที่กำลังหนีการไล่ล่า เขาพยายามขับรถหลบหนีทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความตาย แต่ท้ายสุดเขาก็เกม เสียหลักไปชนรถอีกคัน ซึ่งคนที่เขากำลังหนีอยู่เป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูคัส งานนี้เอากันถึงตาย ยิงได้เป็นยิง และที่นายอำเภอต้องโหดขนาดนี้ นั่นเพราะเป้าหมายคือฮอนโด พวกคลั่งนาซีที่เป็นคนลั่นไกฆ่าเอมเมด สุดท้ายฮอนโดก็หนีไม่รอด โดนบล็อกกับเคลลี่มาปิดล้อม ในตอนนั้นเขาคิดว่าแค่โดนจับ นอนคุกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ได้ออกมาเดินเล่น หากเป็นเมื่อก่อนนะใช่ แต่หลังจากที่ลูคัสเข้ามาเป็นหัวหน้าในกรมนายอำเภอ หลายๆ คนก็เริ่มเปลี่ยนไป งานนี้ไม่มีคดีความ ไม่มีการจับกลุ่ม มีก็แต่ลูกปืนเท่านั้นที่ล้างแค้นให้เอมเมดได้ ตั้งแต่ที่แลบบิดตายไปวันเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วกว่า1เดือนเต็ม หลายๆ อย่างใน Banshee มันเปลี่ยนไปพอสมควร ลูคัสเริ่มต้นใหม่กับเคลลี่ ชีวิตคู่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ตรงกันข้ามกับแคลรี่ เธอเข้าบ้านกอร์ดอนได้ก็จริง แต่ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้ว เธอต้องมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร หาเงินค่ารักษาพยาบาลให้ลูก แล้วก็หาคู่นอนระบายความเครียดไปวันๆ จุดนี้มีประเด็นครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนจ็อบหลังจบเรื่องของแลบบิดเขาก็แยกย้ายไปใช้ชีวิต ไม่ได้มีอะไรมากจ็อบแค่เบื่อบ้านนอกอย่าง Banshee และพอไม่มีคนพูดมากอยู่ในร้านลุงชูก้าก็เลยเหงาขึ้นมาหน่อยๆ เรื่องของลุงหลานนี่ก็ใช่เล่น ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาไปไกลมาก ถึงขั้นนอนห้องเดียวกันเบอร์ตันนี่ช็อกไปแล้ว เดี๋ยวไว้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับรีเบคก้าให้ครับ พัฒนาการของเธอค่อนข้างมาไกลเลยทีเดียว หนึ่งในหัวข้อสำคัญก็คือสงครามระหว่างลูคัส จุดนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใครโดนข้อหาไม่มีใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืน อยู่ระหว่างการทำคดีศาลยังไม่ตัดสิน แต่ไม่วายก็มีเรื่องใหม่เข้ามาเพิ่ม อเล็กซ์หัวหน้าเผ่าอินเดียแดงถูกฆ่า ลูคัสคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นฝีมือใคร เพราะหากอเล็กซ์หายไปก็จะไม่มีใครขึ้นให้การเอาผิด แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนที่อเล็กซ์ถูกฆ่าใครยังอยู่ในห้องขัง นั่นทำให้เขามีหลักฐานที่อยู่ชัดเจน มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเชื่อมโยงใครเข้ากับการตายของอเล็กซ์ สถานการณ์ตอนนี้เท่ากับว่าลูคัสยังหาทางส่งใครเข้าคุกตามกฎหมายไม่ได้ แต่ก็มีแซวกันขำๆว่าดูจากไลฟ์สไตล์ของนายแล้ว เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่เข้ามาเพิ่ม อีกอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปแน่ๆก็คือโต๊ะทำงานของเอมเมดส่วนกลางส่งเจ้าหน้าที่คนใหม่มาทำงานแทน ต่อให้หลายคนจะยังทำใจไม่ได้ แต่ทุกคนต้องก้าวต่อ ชายคนนี้ชื่อบิลลี่เลเว่น นิสัยน่ารัก อ่อนน้อม เหมือนรุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามหาลัยปีหนึ่ง เขารู้ว่าตัวเองเข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่ใหญ่มาก และเขาจะทำให้เต็มที่ รายละเอียดเล็กน้อย บิลลี่คือคนในชนเผ่าอินเดียแดง ปกติชาวพื้นเมืองไม่ชอบคนขาวหรอกครับ แต่ที่บิลลี่มารับงานตำรวจก็เพื่อที่จะช่วยครอบครัวให้หลุดพ้นจากความยากจน เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลย คุณยังจำเชตันได้ไหมครับ ครั้งหนึ่งลูคัสเคยจับเขาฐานเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหญิงสาวชาวอินเดียแดง เมื่อทางตำรวจหาคนร้ายตัวจริงได้ เชตันก็สมควรได้รับอิสระ ไม่ครับ เขามีหมายจับของรัฐอื่นอยู่ ลูคัสก็เลยส่งเชตันไปรับโทษ โชคไม่ดีที่ตอนนั้นเชตันหนีออกมาได้ แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว เพื่อแก้แค้นพวกคนขาว เพื่อหัวหน้าเผ่าที่ตายไป และในกลางดึกวันเดียวกัน บิลลี่เจ้าหน้าที่หน้าใหม่ก็ได้รับแจ้งเหตุด่วน หญิงสาวคนหนึ่งโทรมาแจ้งว่ามีคนน่าสงสัยแอบซุ่มมองเธอจากทางหลังบ้าน บ้านเลขที่ 63 ถนนโอ๊กวูด บิลลี่ก็แค่จะไปเช็คความเรียบร้อยนั่นแหละครับ แต่อะไรแบบนี้บล็อกเจอมาจนชินแล้ว และงานนี้มีแค่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่รับมือได้ ไม่ปล่อยให้รอนานบล็อกมายังบ้านหลังที่ว่านั่น จัดการหลอดไฟหน้าประตูก่อนที่จะเดินเข้าไปเหมือนบ้านตัวเอง ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ สาวคนที่โทรไปแจ้งเธอชื่อเอมิลี่ คนรักเก่าของบล็อก เธอเป็นสาวขี้เหงาที่ชอบการถูกเอาใจ 2-3 ปีที่ผ่านมาบล็อกมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับงาน เธอก็เลยแอบมีกิ๊ก พอบล็อกจับได้เขาก็เลยขอแยกทาง แต่คนที่อยู่ด้วยกันมานานใช่ว่าจะลืมกันได้ง่ายๆ เธอมักจะใช้มุกนี้โทรเรียกบล็อกมานั่งคุยแก้เหงา และทุกครั้งพวกเขาก็มักจะไปจบกันบนเตียง หรือบางทีก็บนโซฟา อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นหลายๆ อย่างใน Banshee มันเปลี่ยนไปพอสมควร และหลังจากที่แคลรี่บอกความจริงทุกอย่าง เดว่าก็ทำตัวมีปัญหาอีกแล้ว เธอไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน ไม่รู้จะทำตัวยังไง ทั้งกับกอร์ดอน ลูคัส และแคลรี่ อย่างเดียวที่สาววัยรุ่นคิดออกคือการทำตัวแย่ๆ เพื่อที่จะลืมเรื่องแย่ๆ เดว่ากับเพื่อนๆ บุกเข้าไปในร้านขายเนื้อ เริ่มหยิบของทุกอย่างที่อยากได้ แต่ด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดพวกเธอก็เกม โดนนายอำเภอดักจับได้กลางดึก งานนี้ลูคัสไม่อยากให้มันเป็นเรื่องวุ่นก็เลยสั่งให้เพื่อนของเดว่ากลับไป ถือว่าเป็นการเตือน ส่วนลูกสาวอย่างเดว่าก็คงต้องอบรมสั่งสอนกันหน่อย ฟังนะเดว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด ข้อผิดพลาดแรกคือจำนวนคน ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งเสี่ยงโดนจับได้ เอามาทำไมตั้ง3คนทั้งๆที่คนเดียวก็พอ พลาดตั้งแต่เริ่ม และเห็นสัญลักษณ์บนบานประตูนั่นไหม ไม่เหรอ มันเป็นระบบเซ็นเซอร์เสียง ถ้าทุบกระจกมันจะแจ้งเตือนแบบเงียบๆ ไม่ถึง10วิก็จะมีวิทยุไปถึงสอนอเพราะงั้นจำไว้จะผ่านกระจกต้องใช้คัตเตอร์ สุดท้ายเครื่องคิดเงิน มันมักจะเชื่อมกับสัญญาณเตือนภัยเสมอ ในกรณีนี้แนะนำให้ยกไปทั้งเครื่อง แล้วค่อยเปิดตอนที่หนีไปได้ ไม่ใช่ว่าลูคัสกำลังสอนให้ลูกเป็นโจร แต่มันเป็นแค่ไม่กี่อย่างที่เขาพอจะคุยกับลูกสาวรู้เรื่อง และหนึ่งในเหตุผลที่เขายังอยู่ใน Banshee ก็เพื่อเดว่า ตัดมาที่เรื่องราวของครอบครัวโฮปเวลกันสักครู่ ตอนนี้กอร์ดอนให้แคลรี่เข้าบ้านเพื่อที่เธอจะได้ดูแลลูก แต่กลับกันเขาขอย้ายไปอยู่คนเดียวเงียบๆ วันนี้แค่แวะมาดูเด็กๆ เลยตัดสินใจอยู่รอกินมื้อค่ำ และที่เห็นว่าเขาโทรมขนาดนี้นั่นเพราะเขาตัดสินใจหย่ากับแคลรี่ ความจริงมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย ซึ่งในตอนนั้นลูคัสพาเดว่ามาส่งบ้านพอดีครับ กอร์ดอนก็เลยใช้ช่วงนี้ระบายความอัดอั้นตันใจ แคลรี่สัญญากับเขาว่าจะบอกทุกอย่าง แต่พอเป็นเรื่องของลูคัส เธอไม่พูดอะไรเลย ไม่ว่าลูคัสจะมีความลับอะไร มันคุ้มค่าสำหรับการผิดสัญญากับสามี ต่อให้ไม่ใช่โดยตรง แต่ลูคัสได้ทำลายชีวิตคู่ของพวกเขาไปแล้ว เพราะงั้นขอแค่เรื่องลูกสาว ใครจะเป็นใครหรือเคยเป็นอะไรมาก่อนกอร์ดอนไม่สน เขาแค่อยากเป็นพ่อเดว่า ขอแค่อย่างเดียวจริงๆ ในตอนนั้นลูคัสไม่ได้ตอบอะไร แต่ดูจากสีหน้าเขาเองก็หนักใจใช่เล่น ในส่วนของรีเบคก้าก็ถือว่ามาไกลพอสมควร ไคพล็อกเตอร์ไว้วางใจให้เธอดูแลกิจการง่ายๆ อย่างเช่นผับลู่เสา ไม่ยุ่งยากอะไรมาก แค่เช็ครายได้ของสาวแต่ละคนดูแลความเรียบร้อย แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ไคลืมบอกหลานรัก เรื่องของความเสี่ยง คืนนั้นเชตันมาซุ่มรอรีเบคก้าอยู่หลังร้าน เพื่อที่จะส่งข้อความ อเลสเป็นหนึ่งคนที่กุมความลับของไคพล็อกเตอร์ และตอนนี้อเลสถูกฆ่า ไม่ยากเลยที่จะเดาว่าเป็นฝีมือใคร ฝากบอกคุณลุงของเธอด้วยว่าเรามาแน่ ไม่นานเกินรอ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่รีเบคก้าสัมผัสได้ว่าความตายมันอยู่ใกล้ตัวเธอเหลือเกิน ตัดภาพมาที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางป่าของเมือง Banshee มันถูกใช้เป็นสถานที่จัดเก็บชั่วคราว ก่อนที่จะลำเลียงบางอย่างออกไปอย่างผิดกฎหมาย ไม่รู้ว่าในค่ายแห่งนี้ซุกซ่อนอะไรไว้ แต่ที่แน่ๆ เชตันสนใจมัน เขาออกมายืนกลางถนนรอให้ขบวนลำเลียงมาถึงจุดลงมือ พี่ๆทหารก็งงแหละครับ ก็เลยส่งสัญญาณสั่งให้ถอยออกไป พวกเขาชะล่าใจเกินก็เลยโดนลูกธนูยิงสวนเข้าเต็มอก จากนั้นความโกลาหลก็ตามมา งานนี้เชตันไม่ได้ลุยเดี่ยว เขากับพรรคพวกเตรียมแผนปล้นมาเป็นอย่างดี เมื่อเก็บรถนำขบวนได้แล้ว พวกที่เหลือจะตามมาปิดล้อมรถบรรทุก โอบล้อมจากทั่วทุกทิศทาง ต่อให้กองทัพจะมีอาวุธที่เหนือชั้นกว่า แต่โดนปิดล้อมแบบนี้ไม่มีทางรอดไปแน่ และเมื่อมีเหตุยิงกันก็ต้องมีรายงานเข้ามาในวิทยุตำรวจ ลูคัสกับบล็อกอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ พวกเขาก็เลยต้องแวะไปดูสักหน่อย ใช้เวลาไม่นานกลุ่มของเชตันก็เป็นฝ่ายกุมชัยชนะ พวกเขาคิดว่างานนี้จะออกมาราบรื่นจนกระทั่งลูคัสโผล่เข้ามาแจมด้วย ต่างฝ่ายต่างปักหลักยิงสู้ไม่มีใครได้เปรียบไปมากกว่ากัน แต่ภารกิจของเชตันคือการปล้นของที่อยู่ในรถบรรทุก เขาไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับนายอำเภอ ไม่อยากเสี่ยงกับกองทัพที่อาจส่งคนมาเพิ่ม เชตันก็แค่ขึ้นรถและขับหนีออกไปแบบง่ายๆ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาลูคัสก็เริ่มสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ายแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้พันดักลาส ปกติแล้วนายอำเภออย่างลูคัสไม่มีทางเข้าไปในเขตหวงห้ามได้ หากไม่มีนาวิกออกไปตายกลางถนน เพราะงั้นนี่คือการสอบสวนคดีฆาตกรรม และนี่คือผู้พันดักลาส เป็นหนึ่งในทหารผ่านศึกมากประสบการณ์ เป็นคนเคร่งครัดในกฎระเบียบ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองก็อีกเรื่อง ค่ายแห่งนี้ถูกใช้เป็นศูนย์กักเก็บของเถื่อนที่ถูกขนย้ายออกมาจากสงคราม มีตั้งแต่ปืนของมีค่า ยา และเงินสดกองเบ้อเริ่ม เงินพวกนี้คืองบสนับสนุนการทำสงคราม ไม่ว่าจะซื้อปืนจากข้างถนนเพื่อไม่ให้อาวุธไปถึงมือพวกตาลิบัน หรือส่งให้ทหารเอาไปจ่ายค่าแหล่งข่าว ชาวอัฟกานิสถานครึ่งหนึ่งถูกซื้อไว้ด้วยเงินที่กองอยู่นี่ และเงินส่วนที่ใช้ไม่หมดจะถูกเก็บไว้เอาไปใช้ในสงครามหน้า ตอนนั้นลูคัสไม่ได้ตั้งใจฟังเลยครับ อย่างเดียวที่อยู่ในหัวคือจะทำยังไงเพื่อให้ได้เงินพวกนี้มาครอบครอง ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเงินที่อยู่ในกองทัพ กลับเข้าเรื่องสืบสวนก่อน ลูคัสอยากรู้ว่าหัวขโมยได้อะไรไปบ้าง ซึ่งของส่วนใหญ่ที่อยู่ในรถจะเป็นอาวุธปืน แต่ประเด็นก็คือผู้พันไม่อยากให้มีหน่วยงานอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวในค่าย เขามีเหตุผลมากมายเพื่อกีดกันลูคัส บอกว่าทางกองทัพกับ FBI จะนำการสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ไม่มีใครอยากมาเสียเวลากับนายอำเภอเมืองเล็กๆ ที่คิดว่าตัวเองรู้ดีหรอก ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าพวกเขาไม่มีทางร่วมงานกันได้ และก่อนไปลูคัสสังเกตเห็นชายท่าทางแปลกๆ เขาก็เลยแซวไปเล่นๆ ว่าท่าทางของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนนาวิกเลยนะ ออกมาไม่ทันไรลูคัสก็เริ่มวางแผนที่คิดไว้ เขาโทรหาลุงชูก้าเป็นอันดับแรก ถามว่าจำงานใหญ่ที่เรากำลังหากันอยู่ได้ไหม ผมว่าผมเจอแล้ว ฐานทัพนาวิก พวกนี้ขนย้ายเงินผ่านรถ เงินหลายล้าน แต่ถ้าพวกนั้นขนย้ายเงินขนาดนั้น คงมีระบบรักษาความปลอดภัยระดับกองทัพ ซึ่งก็ถูก แต่ถ้าเรารู้จักคนที่แฮ็กเข้าระบบกองทัพได้ มันก็อีกเรื่อง ตัดภาพมาหาคนที่ว่านั่น จ็อบกำลังรับงานเสริมอยู่ที่นิวยอร์ก แบบว่าแฮ็กเข้าตลาดหุ้น แต่ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ความอดทนของผู้ว่าจ้างก็ยิ่งน้อยลง จ็อบก็แถเอาตัวรอดไปเรื่อยนั่นแหละครับ อ้างว่าแค่เจาะเข้านะมันง่ายเกิน ที่ยากคือออกมาโดยไม่ให้มีใครรู้ว่าเราเข้าไป จากนั้นก็มีเสียงปี๊บดังขึ้น ไม่ใช่ว่าแฮ็กสำเร็จ แต่มันเป็นสัญญาณบอกให้แฟตเอาลงมือ ปล้นอาชญากรด้วยกันเองนี่สิ มันถึงเรียกว่าเร้าใจ พวกเขากราดยิงเข้ามาจากทางด้านหลัง เน้นตอนที่พวกนี้ไม่ทันระวังตัว แต่ก็มีคนหนึ่งโชคดีหอบกระเป๋าเงินสดหนีไปได้ แฟตเอาโยนปืนกลให้จ็อบ เพราะถ้าให้เขาวิ่งตามคงไม่ทันแน่ การไล่ล่านี้กินเวลาสักระยะ ออกแนวทุลักทุเล และเมื่อเข้าตาจนผู้ว่าจ้างก็งัดไม้เด็ดขึ้นมาใช้ ลูกแรกจ็อบเกือบไปแล้ว แต่พอลูกที่สองจ็อบจับทางได้ เขาโผล่ออกมายิงขาตอนที่หมอนั่นกำลังขว้าง แถมยังซวยสองเด้งที่ระเบิดลูกนั้นร่วงไปอยู่ตรงหว่างขาตัวเองพอดี อีกคนที่ซวยไปด้วยก็คือจ็อบ เงินทั้งหมดที่พวกเขาควรได้ปลิวหายไปกับระเบิด จังหวะนั้นลูคัสก็โทรมาพอดี บอกว่าเขาเพิ่งเห็นเงินสดราวๆ10 ล้านดอลลาร์มากับตา ถึงจ็อบจะเกลียด Banshee ขนาดไหน แต่ด้วยเงินจำนวนมหาศาลใครจะไปอดใจไหว หากว่ากันตามตรงบุกปล้นกองทัพมันเสี่ยงเกิน ลุงชูก้าเริ่มกังวลหน่อยๆแล้ว แต่เมื่อเห็นจ็อบเอาด้วยเขาก็อุ่นใจ รายละเอียดส่วนใหญ่จะถูกบอกเล่าผ่านลูคัส พวกนาวิกน่ะไม่เท่าไหร่ แต่งานนี้เหมือนจะมีทหารรับจ้าง แบบที่โหดๆหน่อย คงจะประมาณอดีตหน่วยซิล และปิดท้ายตอนนี้กันที่การกลับมาของโนลา น้องสาวแท้ๆของอเลส เมื่อได้ข่าวว่าพี่ชายถูกฆ่า เธอจะไม่มีทางปล่อยให้ความแค้นนี้ถูกลืมเลือน ต่อเนื่องกันในตอนที่ 2 เปิดเรื่องในร้านอาหาร แอบบอกนิดนึงนะครับ ผู้พันแกกำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับแคลรี่ แบบว่าแก้เหงา ซึ่งเธอก็ดูจะเล่นด้วย แต่ส่วนหนึ่งที่แคลรี่ทำไปเพราะแค่อยากประชดลูคัส พูดถึงก็มาหากันหน่อย ความสัมพันธ์ของทั้งสองกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น มีแซวกันเล่นๆว่าเมื่อไหร่เราจะเลิกขับรถคนละคันมาทำงาน เธอก็เลยตอบไว้ว่าก็ต่อเมื่อเราเลิกอยู่กันคนละบ้าน และเธอไม่รีบ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินเข้าสอนอก็มีชายคนหนึ่งมาดักรออยู่ เขาชื่อเคิร์ตบังเกอร์ เคิร์ตอยากสมัครตำแหน่งผู้ช่วยนายอำเภอที่กำลังว่าง เขาเข้าใจดีว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันดูไม่ค่อยเหมาะสม แต่เขายืนยันได้ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นมานานแล้ว โชคร้ายที่ตอนนี้ตำแหน่งในกรมมันเต็มหมด ซึ่งก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ เคิร์ตก็อยากจะให้ลูคัสเก็บใบสมัครไว้พิจารณา ดูจากทรงแล้วลูคัสนี่ยังชอบ ตัดภาพมาที่โรงเชือด การที่ลูคัสไประเบิดโรงงานผลิตยา มันได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับไคพล็อกเตอร์ เขาเชิญเพื่อนเก่าที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจมาถามคำถาม เอาแบบตรงๆเข้าประเด็นเลย ระหว่างที่โรงงานปิดตัวไป 3 สัปดาห์ เพื่อนของเขาชิงตัดหน้า ขายของให้กับลูกค้าของไคในฟิลาเดลเฟีย ไคเข้าใจว่ามันเป็นโอกาส แต่ตอนนี้โรงงานของเขากลับมาแล้ว เพราะงั้นทุกอย่างต้องกลับไปเป็นแบบที่มันเคยเป็น เพื่อนของไคดูจะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ แต่ลูกชายของเขาดันซาไม่เข้าเรื่อง อยู่ๆก็เสนอหน้า บอกว่านายพลาดเองพล็อกเตอร์ นายอาจยิ่งใหญ่ใน Banshee แต่ที่อื่นบนโลกแกก็เป็นแค่ไอ้แก่อีโก้สูง คุณพ่อพยายามห้ามแล้วครับ แต่ในเมื่อไม่หยุดรีเบคก้าก็เลยยิงซะ เน้นๆ2นัดที่หัวเข่า และเมื่อมีคนเปิดไคกับเบอร์ตันก็เลยต้องฆ่าคนที่เหลือก่อนที่ตัวเองจะถูกฆ่า ทุกคนที่ถูกเชิญตัวมาตายเรียบในเสี้ยววิ และไอ้หนุ่มปากดีที่กล้าลูบคม ใครจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหลานสาว เพื่อสอนให้เธอจบเรื่องที่เริ่มไหว รีเบคก้าถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่พัฒนามาไกลมาก ช่วงแรกเธอเป็นแค่หญิงสาวที่วันๆเอาแต่เรียกร้องความสนใจ รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวไม่มีใครเห็นค่า เหมือนแก้วเปล่าใบหนึ่งที่รอให้ใครสักคนมาเติมเต็ม และเมื่อได้รับการเอาใจใส่จากลุงแสนดี มันจึงทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้ กลับมาที่แผนปล้นค่ายนาวิก รอบนี้ลูคัสดึงแคลรี่เข้ามาร่วมงานด้วย เขาคงไม่อยากให้เธอทนทำงานอยู่ในร้านอาหารนั่น และพอจ็อบเริ่มสืบที่มาที่ไปของเงิน เขาก็พบหลายๆอย่างที่ผิดปกติ ขอสรุปแบบเรียบง่าย มีใครบางคนจงใจปลอมแปลงบัญชี เพื่อที่จะยักยอกเงินส่วนต่างเข้ากระเป๋าตังค์ตัวเอง ใครบางคนที่ชื่อผู้พันดักลาส หมอนี่ไม่ธรรมดา จบการศึกษาโรงเรียนนายเรือได้ที่หนึ่งในชั้น ไปร่วมสงครามในเบรุต ปานามา แล้วก็เฮติ หลังจากนั้นก็เริ่มปีกกล้าขาแข็ง นี่ไม่ใช่แค่ขาโหดโคตรๆคนหนึ่ง แต่นี่คือขาโหดที่ถูกส่งไปกำจัดพวกขาโหดคนอื่นๆ แต่ถ้าพูดในแง่ดี พวกเขากำลังขโมยของจากโจร จะไม่มีใครกล้าเรียกตำรวจ ในส่วน part ครอบครัวของไคพอกเตอร์ ผมตัดไปเยอะพอสมควรครับ ขอสรุปรวบยอดทีเดียวเลย ไคโดนพ่อไล่ออกจากบ้าน เพียงเพราะว่าเขาไปกระทืบนักเลงที่เข้ามาเก็บส่วย ตอนนั้นไคเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดา ไม่มีเงิน ไม่มีอิทธิพล ไม่มีอะไรเลย แต่หลังจากโดนเนรเทศ เขาก็สร้างทุกอย่างขึ้นมา เป็นเจ้าของทุกอย่างที่เป็นได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของไคเริ่มเกิดความรู้สึกผิด เธอไม่น่าปล่อยให้ไคออกจากบ้าน ไม่น่าปล่อยให้ลูกชายต้องเดินบนเส้นทางที่แสนโหดร้าย บาปทั้งหมดที่ไคก่อมันเป็นความผิดของเธอเอง และเหมือนว่ากรรมจะตามสนองเร็วกว่าที่คิด แม่ของไคเกิดป่วยหนัก ชาวอามิชคิดว่าจะช่วยกันรักษาเธอในแบบของตัวเอง แต่สำหรับไคน่ะนั่นโคตรไร้สาระ เขาพาแม่ออกจากหมู่บ้านมารักษาตัวในโรงพยาบาล และหวังว่าคุณแม่จะอาการดีขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นคุณหมอก็พบว่าคุณแม่เป็นมะเร็งตับอ่อนขั้นรุนแรง เหลือเวลาประมาณ1เดือน หรืออาจจะน้อยกว่านั้น คำถามก็คือเขาจะทำยังไงเพื่อให้เธอมีความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิต ทางด้านแคลรี่ เธอก็เพิ่งรู้นี่แหละครับว่าเป้าหมายคือคนที่เธอกำลังนอนด้วย และมันจะดีกว่าหากอยู่ให้ไกลจากผู้พันดักลาส ที่แคลรี่มาวันนี้ก็เพื่อยุติความสัมพันธ์ฉาบฉวย บอกไปว่าเธอไม่มีเวลาให้คนอื่นหรอก ลูกๆของฉัน พวกเขาต้องการให้แม่อยู่บ้าน โดนปฏิเสธกระทันหันแบบนี้ เป็นใครก็คงหงุดหงิด ยิ่งกับนายทหารอารมณ์ร้อนอย่างดักลาส มันจะไม่จบแค่เดินออกไปง่ายๆแน่ และเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนในทีมจะไม่ก่อปัญหา ลูคัสก็เลยแอบตามแคลรี่มาด้วย เขาแซวไปขำๆว่าคุณเนี่ยชอบนายทหารจริงๆเลยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ แคลรี่รู้ตัวดีว่าตัวเองกำลังทำอะไร เธอตัดขาดกับหมอนั่นแล้ว มันเป็นเรื่องของความรู้สึกและงานต้องเดินหน้าต่อไป ของส่วนใหญ่ที่เชตันขโมยไปจากรถบรรทุกก็คืออาวุธสงคราม เขาแจกจ่ายพวกมันให้กับทุกคนในเลดโบน กล่าวอะไรที่มันกระตุ้นความเดือดอย่างเรื่องที่ไคฆ่าอเล็กซ์ เรื่องที่พวกนั้นเอาดินแดนชนเผ่าของเราไป จากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องสองคนบุกไปเอาตัวไคกับหลานมันมาที่นี่ และคุณยังจำน้องชายของเชตันได้ไหมครับ เขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มใจร้อนที่อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากบุกไปที่บ้านไคด้วย แต่นั่นเร็วเกินไป เชตันต้องให้น้องชายรอไปก่อน และก็อย่างที่บอกโนลาจะเข้ามามีส่วนด้วย เธอเห็นคนในชนเผ่ากำลังจับกลุ่มทำอะไรบางอย่าง แต่ไม่คิดว่าเชตันจะถึงขั้นติดอาวุธให้ชาวอินเดียแดง เธอเองก็อยากล้างแค้น แต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเชตัน ต่างคนต่างมีแนวทางของตัวเอง ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน กลางดึกวันนี้จะมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ทั้งฝั่งลูคัส พวกเขามุดลงไปในอุโมงค์ใต้ดินเก่า ที่เชื่อมกับฐานทัพของผู้พันดักลาส สำรวจทุกเส้นทางเข้าออกที่พอจะเป็นไปได้ ขณะเดียวกันก็มีนายทหารคนหนึ่งถูกพาตัวมาพบกับดักลาส ขอเล่าก่อนนะครับว่าทำไมนักเรียนดีเด่นอย่างเขาถึงหันมายักยอกเงินจากประเทศชาติ ตอนที่เขาถูกส่งไปทำเรื่องสกปรกในอัฟกานิสถาน คืนหนึ่งพวกเขาถูกซุ่มโจมตีมากันเป็นโหล มีอาวุธครบมือเหมือนว่ามีใครบางคนปล่อยข่าวไป ดักลาสวิทยุขอกำลังเสริมทางอากาศแต่ก็ไม่มีใครมา ประธานาธิบดีเป็นคนสั่งลดกองกำลังทหาร เพียงเพราะตอนนั้นเขาไม่อยากเป็นข่าวใหญ่ มีก็แต่ดักลาสกับเมอร์ฟี่ที่รอดกลับมาได้ คนรักชาติดีๆ7คนต้องมาตายเพราะการเมือง ส่วนพ่อหนุ่มคนที่โดนเรียกมานั่นแหละครับ ผู้พันไปเจอกระเป๋าเงินใบหนึ่งที่ใต้เตียงนอนเขา เจ้าตัวปฏิเสธ แต่กับคนมีปมอย่างดักลาสน่ะไม่มีทางเชื่ออะไรง่ายๆ คืนนั้นพ่อหนุ่มทหารโดนกระทืบจนยับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาขโมยเงินจริงหรือเปล่า แต่สำหรับดักลาสความรุนแรงคือทางออกของทุกปัญหา เมื่อเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ กลุ่มของลูคัสก็เจองานใหญ่ ทางกองทัพรู้ว่ามีอุโมงค์เก่าอยู่ใต้ดิน พวกเขาก็เลยปิดกั้นด้วยผนังเหล็กหนา 12 นิ้ว ตัดภาพมาที่บ้านของไข่ คืนนั้นรีเบคก้าแค่ออกมาว่ายน้ำคนเดียวเงียบๆ แต่นั่นถือเป็นการกระทำที่ผิดพลาด คนของเชตันลอบเข้ามาได้2คน รีเบคก้าพยายามสู้กลับ แต่ลำพังร่างกายเล็กๆ คงไม่อาจสู้แรงชายตัวเบ้อเร่อได้ ถือว่าเป็นโชคดีที่ตอนนั้นเบอร์ตันอยู่ด้วย เขาใช้เวลาไม่นานสำหรับการฆ่าคนของเชตัน แย่งมีดออกจากมือมาปาดคอ แล้วก็ปาใส่หลังคนที่ลักพาตัวรีเบคก้า สงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่นานคดีบุกรุกก็ถูกส่งตรงมาถึงลูคัส โทรมาตอนที่กำลังสำรวจอุโมงค์อยู่นี่แหละครับ แผนปล้นคงต้องเอาไว้ก่อน เพราะพวกที่บุกมาคือคนของเชตัน และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ลูคัสก็ไม่ลืมมาดูอาการรีเบคก้า เจอแบบนี้เธอต้องไม่โอเคอยู่แล้ว แต่สาระสำคัญจริงๆอยู่ที่ไข่ ลูคัสเข้ามาเตือนไว้ด้วยความหวังดีว่าใครเป็นคนเริ่มต้นสงครามตั้งแต่ที่ฆ่าอเลส เชตันจะไม่มีทางหยุด เขาไม่สนว่าจะฆ่ากันยังไง แต่รีบจัดการให้มันจบซะ ไม่กี่วันต่อมาคุณแม่ของไคก็ออกจากโรงพยาบาลได้ เขาพาเธอมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เงียบสงบห่างไกลเรื่องวุ่นวาย ปัญหาคือช่วงนี้ไคไม่ค่อยมีเวลาว่าง เขาก็เลยจ้างสาวพยาบาลมาคอยดูแล มันน่าปวดหัวตรงที่ว่าพยาบาลรับจ้างคนนี้คือเอมิลี่เมียเก่าบล็อก ถ้าเป็นเรื่องงานดูแลคนป่วยน่ะ เอมิลี่ทำได้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่จะมีปัญหาตามมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน อีกคนที่น่าเป็นห่วงยังไงก็หนีไม่พ้นกอร์ดอน เขาย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียว กินเหล้าแทนข้าว สภาพค่อยๆแย่ลงไปทุกวัน และทุกครั้งที่เขาต้องการใครสักคนก็มักจะโทรเรียกสาวๆมาช่วยปลอบใจ กอร์ดอนเป็นแบบนี้อยู่ประมาณเดือนกว่า แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เขาฉุกคิดขึ้นได้ เรื่องของลูกๆ หากเขาย่อยยับไปมากกว่านี้ มันคงไม่มีโอกาสที่สองสำหรับครอบครัว และปิดท้ายตอนนี้กันที่บ้านของลูคัส เดว่ามาหาพ่อ เหมือนว่าเธออยากทำตัวให้สนิทมากขึ้น คิดว่าน่าจะชวนไปเที่ยวด้วยกัน แต่คำขอของกอร์ดอนเมื่อตอนต้นเรื่องมันทำให้เขาสะเทือนใจประมาณหนึ่ง ลูคัสค่อยๆตีตัวออกห่างทีละนิด บอกว่ากอร์ดอนเป็นคนเลี้ยงเธอมานะ เขารักเธอ เขาเป็นพ่อเธอ นี่คือสถานการณ์ที่ซับซ้อนมาก ลูคัสรักลูก แต่ถ้าสนิทเกินเดว่าจะเป็นอันตราย แต่ในขณะเดียวกันเดว่าก็แค่อยากได้ความรักจากพ่อแท้ๆ โดนไล่ส่งแบบนี้เธอก็ต้องผิดหวังเป็นธรรมดา และเมื่อเดว่าออกไปได้ไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พอลูคัสเดินไปเปิดก็มีเสียงขึ้นลำกล้องสวนกลับมา เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน หลังจากที่แรบบิทหายไปต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต ลูคัสเริ่มต้นใหม่กับเคลลี่ ถือว่ากำลังไปได้สวย ส่วนแคลรี่เธอทะเลาะกับกอร์ดอนอีกแล้ว เรื่องก็คือกอร์ดอนอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูคัส แคลรี่ไม่บอกมันเลยจบที่การแยกกันอยู่และกำลังหย่าร้าง แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์คือแผนปล้นค่ายทหารกับการล้างแค้นของเชตันสองอย่างนี้จะวุ่นวายได้แค่ไหนเจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี